สมาคมชาวเพชรบุรีได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน พร้อมทั้งยังได้ทอดผ้าป่าสามัคคีให้กับวัดกว่า หนึ่งล้านบาทค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นายยุทธนายิมการุณ อดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ และนายกสมาคมชาวเพชรบุรี พร้อมด้วยดอกเตอร์พิมพัชชายิมการุณ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางคูรัฐ จังหวัดนนทบุรี คณะกรรมการสมาคมสโมสรไรออนเมืองชะอำ คณะครูนักเรียนเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ วัดเนรัญชราราม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายยุทธนายิมการุณ อดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และนายกสมาคมชาวเพชรบุรี ได้นำผู้เข้าร่วมงานร่วมกันทำพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีให้แก่ทางวัด พร้อมกันนี้ได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์วัดเนรัญชราราม รวมยอดผ้าป่าสามัคคีจำนวนเงิน แปดแสนห้าพัน บาท ทางสมาคมชาวเพชรบุรีได้มอบเงินจำนวน สองหมื่น บาท เพื่อสมทบให้แก่ทางวัด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อให้ทางวัดนำไปบำรุงพระพุทธศาสนา จากนั้นทางสมาคมได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีที่สอง และปีที่สาม โรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอบ้านแหลม อำเภอเขาย้อย อำเภอบ้านลาด อำเภอท่ายาง อำเภอแก่งกระจาน และอำเภอชะอำ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนหกพัน บาท รวมเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท สมาคมชาวเพชรบุรีเป็นสมาคมที่รวบรวมชาวเพชรบุรี มารวมกันทำงานสาธารณประโยชน์ให้แก่จังหวัดเพชรบุรี ช่วยเหลือสังคมในด้านการศึกษา ส่งเสริมความสามัคคี ความรู้การศึกษา ศิลปะวัฒนธรรม การกีฬา บันเทิง ช่วยเหลือการกุศลสาธารณะของจังหวัดเพชรบุรี และยังคงทำต่อเนื่องในทุกๆปี